Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับกันต่อที่พื้นที่ดาวพินาโคนีค่ะ ความสำเร็จลับนี้เราจะต้องแก้ไขอีเวนต์ด่วนของกลนาฬิกาหนึ่งครั้งค่ะ ก็ให้ทุกๆคนว่ามาที่ดาวพินาโคนีมาที่ช่วงเวลาประกายทองว่าไปที่เสา teleport โซน ไอ ดีนะคะว่ามาถึงแล้วให้วิ่งไปทางด้านขวาค่ะ จะเจอกับฟอร่าอาเจนซี่ดาราค่ะ ก็กดคุยกับฟอร่าไปนะคะ เราถามเธอว่าเป็นอะไรไปค่ะฟอร่าตอบขอบคุณเรา แล้วบอกว่าเธอกำลังเจอปัญหาที่ทำงาน พร้อมชวนเราไปเป็นดาราเข้าวงการบันเทิงนะคะ เราตอบเธอไปว่าเราเน่ะเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งกาแล็กซี่อยู่แล้วค่ะ แต่ฟอร่าก็ไม่รู้จักเราอยู่ดีนะคะ ฟอร่าแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อฟอร่า เป็นผู้จัดการที่สายตระกูลไอริส ว่าจ้างมา เรียกง่ายๆให้เข้าใจก็คือ เป็นผู้จัดการดาราค่ะ ช่วยทางตระกูลดูแลจัดการ ปั้นศิลปินให้เป็นดาราที่โด่งดัง เผยแผ่กิตติคุณแห่งปราสาทให้กับแขกผู้มาเยือนรู้จักมากขึ้น เธอรู้สึกเสียดายนะคะที่ศิลปินดาราสมัยนี้อ่อนแอกันมาก ไม่สามารถแบกรับภาระหนักๆได้เลยค่ะ เธอเล่าต่ออีกว่าเมื่อกี้เจ้าหนุ่มที่ชื่อโพพอตเพิ่งได้เดบิวต์ได้ไม่นาน ก็มาโวยวายจะยกเลิกสัญญา โพพอตว่าสายตระกูลไอริสจำกัดการพัฒนาของเขามากเกินไปค่ะ ฟอร่าพูดต่อว่าโพพอตกับเรานะคะว่า สิ่งที่เขาพูดออกมามันหยาบคายมาก ถ้าไม่ได้ตระกูลเขาอาจจะยังแจกใบปลิวที่สวนสนุกอยู่ก็ได้ค่ะฟอร่าว่าพอพอตไปได้ก็ดี จะได้มีที่ว่างให้คนอื่นๆ ไอริสต้องการคนใหม่ที่พึ่งพาได้ และรู้จักบุญคุณคนค่ะ ฟอร่าโกรธมากเลยนะคะ ก็ให้เรากดเปิดใช้กลนาฬิกากับฟอร่าค่ะ ปลดล็อกหน้าปัดอารมณ์ค่ะ ฟอร่าก็ยังโกรธบ่นอยู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆเงียบไปกลายเป็นความเศร้าใจค่ะ เธอถอนหายใจแล้วพูดขึ้นมาว่าเหมือนกับเธอตอนนั้นเลย ฟอร่าเคยเป็นนักแสดงตัวเล็กอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ตอนนั้นเชื่อมั่นว่าจะมีสักวันที่จะเปล่งประกายในหมู่ดาว และเป็นตัวเอกที่ไม่มีใครเทียบได้ในจักรวาล แต่ว่าโลกนี้จะมีตัวเอกหลายคนได้ยังไง สุดท้ายเธอก็เป็นแค่ตัวประกอบไร้ค่า ไม่มีคนสนใจอยู่ในมุมหนึ่งของแดนฝันเท่านั้น ช่วงชีวิตวัยเยาว์ของฟอร่าถูกทำลายเพราะความฝันที่ไม่เป็นจริง แต่ยังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ยังมีคนหนุ่มสาวเดินตามรอยเธอเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ ที่พากันบินไปยังนรกที่เรียกว่าความฝันไปทีละตัวทีละตัว ฟอร่าเลยมาเป็นผู้จัดการ มาบังคับคนหนุ่มสาวพวกนั้น ให้ปรับตัวกันได้กับกฎที่โหดร้ายของวงการ พวกเขาจะได้ไม่ถูกทำลายความฝัน และฟอร่าก็คิดได้นะคะว่า สิ่งที่ฟอร่าอยากทำคือการสนับสนุนให้ฝันของพวกเขาเป็นจริง ไม่ใช่เป็นตัวอุปสรรคขัดขวางความฝันของพวกเขาค่ะ ฟอร่าก็เลยขอให้เราที่เป็นแขกผู้มาเยือน ช่วยไปกล่อมให้โพพอตกลับมาค่ะ เราตอบตกลง ไม่มีปัญหานะคะ ฟอร่าก็จะบอกตำแหน่งของโพพอตกับเราค่ะ ว่าเขาอาจจะอยู่ที่สถานีกลางประกายทอง โพพอตเป็นเด็กชายชาวเปเปซี่ ผมสีทองค่ะ แล้วเราก็จะได้รับอีเวนต์ด่วนที่ชื่อว่ากลนาฬิกาฟอร่าค่ะ จุดที่เราจะไปต่ออยู่ทางด้านขวาค่ะ ก็ teleport จุดใกล้ๆไปได้เลยนะคะ เข้าไปใกล้ๆก็จะเข้า quest เลยค่ะ พนักงานขององค์กรหลายคนกำลังล้อมเด็กชายชาวเปเปซี่อยู่ค่ะ ฝ่ายบริหารขององค์กรกำลังเกลี้ยกล่อมให้เด็กชายรับข้อเสนอโอกาสที่เขามอบให้ ว่าอยากควบคุมโชคชะตาของตัวเองในค่ายสื่อบันเทิงสันติภาพแห่งดวงดาว หรือว่าอยากจะเป็นหุ่นเชิดของตระกูลไปทั้งชีวิตนะคะ เราก็พูดห้ามไปก่อนนะคะว่า รอก่อนค่ะ ฝ่ายบริหารก็พูดว่าไม่มีเวลามารอแล้ว เขาต้องไปประชุมต่อค่ะ ทุกคนก็งงนะคะว่าเราเป็นใครค่ะ เป็นคนรู้จักกับโพพอดหรือเปล่า โพพอดก็ตอบว่าไม่รู้จักเรานะคะ เราเลยบอกโพพอดไปว่าผู้จัดการของนายฉันมาตามค่ะ โพพอดพูดตอบว่าเขาไม่มีอะไรจะพูดกับฟอร่าแล้วค่ะ เราก็พยายามจะคุยกับโพพอดนะคะ ผู้คุ้มกันขององค์กรก็พูดจาไม่พอใจกับเรานะคะ ฝ่ายบริหารขององค์กรก็เตือนคนของเขาเองว่า อย่ามาทำขายหน้าในที่ของตระกูล ค่ายบันเทิงสันติภาพของดวงดาว เป็นหน้าเป็นตาขององค์กร พร้อมให้เราแนะนำตัวนะคะว่าเราเป็นใคร และบอกให้เรารีบพูดด้วยค่ะโพพอดก็บอกเราเหมือนกันนะคะว่ารีบพูดมาเถอะคุณฟอร่าให้เรามาพูดอะไรกันแน่ค่ะเราบอกต่อไปอีกว่าฟอร่าเธอทำเพื่ออนาคตของนายนะโพพอดโพพอดตอบกลับว่าเขารู้ค่ะว่าฟอร่าสนใจอนาคตของเขาเสมอ อยากให้เขาประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ราบรื่นกลายเป็นความภาคภูมิใจของเธอ แต่ฟอร่าเธอไม่เข้าใจว่าโพพอดเข้าร่วมสายตระกูลไอริสเพราะอยากเป็นนักแสดงตลก เขาบอกฟอร่าไปหลายครั้งแล้ว ตอนนี้ค่ายบันเทิงสันติภาพแห่งดวงดาว ให้โอกาสนั้นกับโพพอดแล้ว พวกเขาให้โพพอดร่วมแสดงหนังที่เขาชอบจริงๆ ที่เอปซลอน แล้วรบกวนเราไปบอกฟอร่าให้ด้วยค่ะโพพอจะไม่ให้สายตระกูลอริสควบคุมแล้วนะคะ เขาจะเป็นคนควบคุมชีวิตของเขาด้วยตัวของเขาเองค่ะ สุดท้ายพอพอดก็เลือกที่จะตอบตกลงไปกับฝ่ายบริหารขององค์กรนะคะ ฝ่ายบริหารพูดตอกย้ำเรานะคะว่า เห็นไหมเปเปซี่คนนี้เลือกแล้ว แถมเป็นทางเลือกที่ฉลาดซะด้วย อย่าเสียใจไปล่ะ ฉันจะมอบอนาคตที่ดีกว่าให้หนุ่มน้อยผู้นี้เอง พร้อมให้รางวัลกับเรา ที่ผู้คุ้มกันขององค์กรเรื่องเกินเราค่ะ รางวัลเป็นเหรียญ ไอ ดี token สองเหรียญนะคะ แล้วให้เราว้าไปหาฟอร่าอีกครั้งค่ะ กดคุยกับฟอร่าค่ะ ฟอร่าก็พูดขอโทษกับพอพอดว่าเมื่อกี้เธอพูดแรงเกินไปนายลองดูแผนฝึกฉบับใหม่นี้ก่อน ฟอร่าถามเราถึงพอพอดนะคะ เราตอบกลับไปว่าเขาไปแล้วค่ะ ฟอร่าก็เข้าใจนะคะว่าเธอเป็นคนบีบบังคับให้โพพอดไปเองค่ะ ถ้าเธอเข้าใจโพพอดได้เร็วกว่านี้ก็คงจะดี เป็นเพราะความเย่อหยิ่งของเธอเองที่ทำลายอนาคตของคนหนุ่มสาว เลยทำให้จักรวาลต้องเสียว่าที่ดาวค้างฟ้าไปค่ะ ฟอร่าพูดต่ออีกว่า พอทำพลาดแบบนี้ก็ไม่มีหน้าจะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้จัดการดาราอีกแล้ว หรือบางทีเธอควรจะลาออก เราตอบเธอไปนะคะว่าโพพอดเขายังเป็นนักแสดงต่อนะฟอร่าก็ดีใจนะคะที่เธอไม่ได้ทำลายความฝันของโพพอดยังมีคนหนุ่มสาวที่เธอต้องดูแล อยากเป็นที่โด่งดังไปทั่วจักรวาล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจะไม่เป็นน้ำเย็นที่มาดับความฝันของคนอื่นแล้ว ช่างส่วนแบ่งการตลาด ช่างผลประโยชน์ของตระกูล ช่างซูเปอร์สตาร์ของจักรวาลให้หมดฟอร่าเธอจะเป็นฟืนที่จุดประกายความฝันของพวกเขา เพื่อชดใช้ความเย่อหยิ่งในอดีตของตัวเองค่ะ หลังจบบทสนทนา เราก็จะซ่อมหน้าปัดอารมณ์ของฟอร่าสำเร็จแล้วนะคะ พร้อมกับได้รับความสำเร็จลับค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่า สัมผัสถึงความอบอุ่น กลนาฬิกา สามารถช่วยตามหาตัวตนที่แท้จริงของผู้คนกลับมาได้ แก้ไขอีเวนต์ด่วนของกลนาฬิกาหนึ่งครั้ง ได้รับเพชรห้าเพชรค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับความสำเร็จลับสัมผัสถึงความอบอุ่นค่ะ ยังมีความสำเร็จลับที่สามารถทำต่อจากเนื้อเรื่อง quest นี้อยู่นะคะ เป็นความสำเร็จลับเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับฟอร่าค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เนื้อเรื่องยาวๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆคอนเทนต์อื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ